สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการหวานเป็นลมขมเป็นยา รายการที่จะบอกเล่าถึงเรื่องราวของสมุนไพรดีๆ ที่สามารถใช้รักษาอาการไข้ แล้วก็เป็นทั้งสมุนไพรและผักพื้นบ้านที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะคะ อยู่ในตำรับตำรายาของไทยเป็นภูมิปัญญาของไทยโดยแท้นะคะหวานเป็นลมขมเป็นยาตอนที่หกในวันนี้ขอนำเสนอไม้ที่ชื่อว่าต้นเพกาค่ะ ต้นเพกาถือเป็นไม้ยืนต้นกึ่งผลัดใบหรือไม่ผลัดใบ ในความหมายนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเขาได้น้ำดีมีความอุดมสมบูรณ์เขาก็ไม่ผลัดใบนะคะ หรือว่าถ้ากรณีที่น้ำท่าอาจจะไม่อุดมสมบูรณ์ก็อาจจะมีการทิ้งใบหรือเขาเรียกว่าผิดผลัดใบได้นะคะ ความสูงของต้นเพกามีความสูงตั้งแต่ ห้าถึงสิบสอง เมตรเรือนยอดเล็ก แตกกิ่งก้านน้อย กิ่งเปราะหักง่าย ต้นที่มีอายุน้อยมีกิ่งใหญ่ตรงกลางกิ่งเดียว เปลือกเรียบ มีใบเป็นกลุ่มตรงกลางคล้ายกับต้นปาล์ม ภายหลังจากออกดอก ลำต้นจะแยกเป็นกิ่งระเกะระกะ เปลือกต้นสีน้ำตาลครีมอ่อนหรือเทาอ่อน แตกเป็นสะเก็ดสี่เหลี่ยมและแผลของใบยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เกิดจากใบที่ร่วงไปแล้ว ลำต้นและกิ่งก้านมีรูระบายอากาศกระจายอยู่ทั่วไป เปลือกลำต้นเรียบสีเทามีรอยแผลเป็นจากการหลุดร่วงของใบ ใบของเขานะคะ ต้นเพกานี้จะสังเกตได้ง่ายส่วนใหญ่นะคะ ก็คือลักษณะของช่อดอกที่ยาวสูงอยู่ข้างบน แล้วก็เวลาที่เขาติดฝักก็จะติดสูงให้เห็นอยู่ข้างบนนะคะ เป็นฝักยาวห้อยอยู่ นั่นคือทำให้เป็นที่มาของชื่อลิ้นฟ้านะคะ ทางคนอีสานเราจะเรียกว่าลิ้นฟ้านะคะ แล้วก็ภาคเหนือก็จะเรียกมะลิ้นไม้หรือลิ้นไม้นะคะ เป็นชื่อของเพกาตามลักษณะของเขาเลยค่ะ เพราะนั้นก็จะจดจำได้ง่ายก็คือเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มที่ชะลูดขึ้นไป และที่สำคัญก็คือมีช่อดอก แล้วก็ช่อของฝักผลนะคะ อยู่ด้านบนสุดของลำต้น ให้เห็นนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ในรูปนี้ นี่ก็คือช่อดอก แล้วก็มีฝักห้อยลงมา จึงเป็นที่มาของชื่อลิ้นฟ้านะคะ เขาบอกว่าออกดอกช่วงเดือนมีนาถึงกรกฎาคม ดอกก็เอามาลวกกินเป็นผักได้นะคะ แล้วก็ ฝักแก่เนี่ยเขาจะเลือกกินอันที่มันยังไม่ทันแข็งนะคะ จะมีรสขมเลย ใช้กินเป็นผัก แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเขาจะเอาฝักเพกานะคะ มาเผาไฟให้ผิวไหม้เกรียม แล้วก็ขูดส่วนที่ไหม้เกรียมออกนะคะ นำมาหั่นเป็นฝอย แล้วคั้นน้ำหลายๆหนจึงเอามาปรุงเป็นอาหาร ส่วนใหญ่ก็เอามาจิ้มน้ำพริก ทีนี้เรามาดูสรรพคุณทางสมุนไพรของไม้ต้นนี้กันบ้างนะคะ ในตำรายาไทยจะใช้เมล็ดต้มน้ำดื่มแก้ไอและขับเสมหะใช้เป็นยาระบาย เมล็ดแก่มีรสขมเป็นยาระบายแก้ไอขับเสมหะ แต่ถ้าใครนะคะเคยซื้อน้ำจับเลี้ยงมาต้มกินเองเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าจะมีเมล็ดลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเมล็ดแห้งของเพกาค่ะ เมล็ดแห้งของเขาเอามาทำเป็นน้ำจับเลี้ยงแก้ร้อนในกระหายน้ำ ส่วนฝักแก่ ฝักแก่ของเพกานะคะ มีรสขมรับประทานได้แก้ร้อนในกระหายน้ำ ช่วยทำให้เจริญอาหาร ระงับไอ ฝักอ่อนมีรสขมร้อนใช้เป็นยาขับลม ส่วนสำคัญของเพกาอีกส่วนหนึ่งที่นิยมใช้กันทำยามากๆก็คือส่วนของเปลือกนะคะ เปลือกหรือแก่นใช้เป็นยาแก้ฟกช้ำและนำไปเข้ากับยาอื่นอีกหลายตัวแก้น้ำเหลืองเสีย บำรุงเลือดเป็นยาแก้พิษ เปลือกต้นรสฝาดขมเย็นช่วยสมานแผลดับพิษกาฬแก้ร้อนในแก้ท้องร่วง ทำให้น้ำเหลืองเป็นปกติดับพิษโลหิต แพทย์ในชนบทนะคะ จะใช้เปลือกตำผสมกับเหล้าเหล้าโรงเราเนี่ยนะคะ พ่นตามตัวสตรีที่ทนอยู่ไฟไม่ได้ให้ผิวหนังชา ตำผสมกับน้ำส้มมดแดง น้ำส้มมดแดงก็คือเอาตัวมดแดงอะค่ะ มาคั้น เพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยว และเกลือสินเธาว์กินเป็นยาขับลมในลำไส้แก้บิดแก้อาเจียน อาการที่อาเจียนไม่หยุด ต้มน้ำกินเป็นยาขับเสมหะ แก้เสมหะจุกคอ ขับเลือดเน่าในเรือนไฟบำรุงโลหิต แก้บิด แก้จุกเสียด ฝนกับเหล้ากวาดปาก แก้พิษซางเม็ดสีเหลือง แก้ละออง แก้ซางเด็ก ทาแก้ปวดฝี แก้ฟกช้ำบวม รากมีรสขมฝาด ใช้เป็นยาบำรุงธาตุ แก้ท้องเสีย แก้บิด ขับเหงื่อแก้ไข้สันนิบาต ผสมกับน้ำปูนใสทาแก้อักเสบฟกบวม ใบมีรสฝาดขม ต้มน้ำดื่มแก้ปวดท้อง เจริญอาหารแก้ปวด รากมีรสฝาดขมร้อน เป็นยาบำรุงธาตุ ทำให้เกิดน้ำย่อยอาหาร แก้ไข้สันนิบาต แก้ท้องร่วง ผสมกับน้ำปูนใสทาแก้บวมอักเสบ ทั้งห้า ทั้งห้านี่คือรากลำต้นใบดอกและผล มีรสฝาดขมเย็น ใช้เป็นยาสมานแผล แก้อักเสบฟกบวม แก้ท้องร่วง แก้ไข้เพื่อลมและโลหิต แก้น้ำเหลืองเสีย เราจะเห็นว่าทุกส่วนของต้นเพกานะคะ สามารถเอามาใช้ทำยาได้ ด้วยจุดเด่นของความที่เป็นรสขม แล้วก็รสฝาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะรสฝาดก็อย่างที่ทราบกันแล้วว่าช่วยสมานทั้งภายนอกภายใน ส่วนรสขมก็ทราบกันอยู่แล้วว่าสรรพคุณหลักของสมุนไพรรสขมทุกตัวก็คือแก้ไข้ช่วยเจริญอาหาร แล้วก็สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้รสของพืชเนี่ย เราก็จะรู้สรรพคุณของพืชโดยคร่าว และก็มีงานวิจัยนะคะ ที่สกัดสารสำคัญจากดอกของเพกาเนี่ย เอาไปลองดอกแล้วก็ใบของเพกานะคะ เอาไปทดสอบการต้านเชื้อแบคทีเรีย ก็พบว่าสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ แล้วก็นำผลและเมล็ดของเพกา อันนี้เขาระบุว่าเก็บจากจังหวัดนครปฐมและกรุงเทพมหานครนะคะ ไปทดลองในหลอดทดลอง เขาก็พบว่าสามารถยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดการติดเชื้อที่ผิวหนังและสมองได้ ซึ่งเชื้อที่ทำให้มีการอักเสบที่สมองนะคะ จะทำให้เยื่อหุ้มสมองอักอักเสบนะคะ ทำให้สูญเสียการได้ยิน แล้วก็ถึงขั้นหูหนวกได้ แล้วก็การอักเสบของแบคทีเรียก็ส่งผลลุกลามไปยังอวัยวะต่างๆ เช่นตับไตเยื่อบุหัวใจอักเสบปอดอักเสบ ก็พบว่าทั้งฝักแล้วก็ผลหรือเมล็ดของเพกานะคะ สามารถที่จะไปยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคนั้นได้ น่าสนใจไหมล่ะคะ มันดูสอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันอย่างมากเลย นอกจากนั้นนะคะ จะมีการวิจัยเรื่องฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระ ซึ่ง ซึ่งสกัดสารสำคัญจากส่วนของผลและเมล็ดของเพกานะคะ ก็พบว่ามีความสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้ เพราะฉะนั้นน่ะจริงๆถ้าเราอยากจะกินเพื่อป้องกันอาการอะไรทั้งหลายแหละ ง่ายที่สุดก็คือหาน้ำจับเลี้ยงมากินเนาะ คิดดูว่าแค่เมล็ดของเพกาอย่างเดียวอ่ะยังสามารถที่จะต้านเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆทั้งภายใน ร่างกายที่เกิดกับตับกับปอดกับหัวใจแล้วก็ยังเกิดโรคภายนอกเช่นโรคเกี่ยวกับทางผิวหนังนะคะเพราะว่าจริงๆไอ้โรคระบาดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเชื้อไวรัสน่ะมันจะอยู่แค่สามวัน แล้วพอวันที่สี่ ห้า หกเนี่ยสิ่งที่โจมตีต่อมาเนี่ยเป็นเชื้อแบคทีเรียคือจำวันไม่ได้นะคะส่วนใหญ่ สามถึงเจ็ด วันเนี่ยเชื้อที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยคือเชื้อไวรัสแล้วหลังจากนั้นน่ะแบคทีเรียเขาก็จะซ้ำโจมตีเพราะฉะนั้นก็ถึงจะมีการพิสูจน์พบว่าจริงๆแล้วผู้ที่เสียชีวิตน่ะเชื้อไวรัสน่ะตายไปแล้วเหลือแต่เชื้อแบคทีเรียเพราะว่าร่างกายพออ่อนแอลงเนี่ยแบคทีเรียเขาจะเข้าแทรกแล้วเขาก็จะโจมตีทันทีเพราะฉะนั้นจริงๆน่ะถ้าสมมุติว่างานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่า เมล็ดของเพกาเนี่ยสามารถต้านเชื้อแบคทีเรียได้ขนาดเนี้ยค่ะมันก็น่าสนใจนะว่าถ้าเรา กินเมล็ดเพกา โดยเอามาผสมในตำรับยาหรือกินน้ำจับเลี้ยงเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่ร่างกายยังไม่ทันได้ติดเชื้อเพราะน้ำจับเลี้ยงมันก็กินเพื่อดับกระหายคลายร้อนแก้ภาวะร้อนในได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว มันก็น่าจะดีกับสุขภาพเนาะจริงๆนะการที่เราได้ดูทั้งภูมิปัญญาของแพทย์แผนไทยที่เขา ใช้ สมุนไพรต่างๆหรือว่าภูมิปัญญาของแพทย์แผนอื่นๆอย่างของอันเนี้ยคือแพทย์แผนจีนร่วมกับดูงานวิจัยบ้างนะคะใช้คำว่าบ้างเพราะจริงๆอ่ะ งานวิจัยที่จะดูสารสำคัญหรือการออกฤทธิ์ต่างๆของสมุนไพรหรือพืชธรรมชาติเนี่ย ยังต้องพัฒนาไปอีกเยอะเพราะว่ายากที่จะหาเครื่องมือที่จะมาตรวจจับภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีได้ไม่ใช่ว่าเราจะมายึดงานวิจัยเป็นหลักนะคะงานวิจัยคือส่วนเสริมเพื่อประกอบการพิจารณาเพราะวิทยาศาสตร์อะตามหลังธรรมชาติมาเป็นล้านล้านปี เพราะฉะนั้นนะถ้าภูมิปัญญาเขาสั่งสมมาจนได้ข้อมูลของสรรพคุณอย่างเงี้ยเราควรจะยึดข้อมูลของภูมิปัญญาเป็นหลักแล้วทำงานวิจัยที่สอดเพื่อขยายผลหรือหาหาคำอธิบายของเรื่องราวนั้นๆซึ่งถ้ายังตรวจไม่พบจากเครื่องมือหน้าที่ก็คือพัฒนาเครื่องมือต่อไม่ใช่มาสรุปว่าสมุนไพรนั้นๆไม่ได้มีสรรพคุณ เพราะว่าถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราอ่ะคงไม่รอดมากันจนถึงรุ่นเราขนาดนี้แล้วพวกต่างชาติต่างๆอ่ะคงไม่เข้ามาขโมยภูมิปัญญามากมายขนาดนี้ของดีของไทยเราแท้ๆเกิดอยู่ในแผ่นดินไทยของเราแท้ๆทำไมจะต้องให้คนอื่นมาคอยบอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีทำไมจะต้องให้ฝรั่งมาคอยสร้างกระแสสมุนไพรเดี่ยวๆอยู่ตลอดเวลาว่าตัวนั้นดีตัวนี้ไม่ดีก็ของมันดีอยู่แล้วปู่ย่าตายายก็บันทึกก็บอกเล่ากันมา จากรุ่นสู่รุ่น แล้วเราจะต้องไปรอให้คนต่างชาติมาบอกว่าของของเราดีทำไม ก็ขอฝากเอาไว้นะคะ สมุนไพรดีๆ ผักพื้นบ้านดีๆ ยังมีอีกมากมาย และคิดดูว่าแค่ผักพื้นบ้านน่ะ ที่เรากินกับข้าวอะค่ะ กินกับน้ำพริก มันยังมีประโยชน์มากมายมหาศาลขนาดเนี้ย มันถึงเวลาหรือยังที่คนไทยอ่ะจะหันมาสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับสมุนไพร ภูมิปัญญาของไทย ผักพื้นบ้านของไทย เมื่อไหร่เราจะเริ่มเลิกตามก้นต่างชาติกันสักทีคะ เพื่อที่เราอ่ะจะได้สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ทั้งในยามร่างกายยังเป็นปกติ ในภาวะที่ร่างกายเจ็บป่วย หรือในภาวะนี้ที่เข้าสู่วิกฤตของโรคระบาด ซึ่งเราก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะจบสิ้นลงเมื่อไหร่ กลับมากินอยู่ใช้ภูมิปัญญาไทย สมุนไพรไทย ทรัพยากรที่ทรงคุณค่าในแผ่นดินของไทย เพื่อความอยู่รอดของประเทศชาติกันเถอะค่ะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องราวของต้นเพกา สรรพคุณต่างๆของเพกาเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากค่ะ